Okay, let's go.
อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีพบกับช่อง BRUNO BED Channel นะครับ ผมเบส RDD Car Center ครับคุณลูกค้านะครับ เราอยู่กับ โกดังบางนานะครับ และบริษัท RDD นะครับ แหล่งรวมรถหมดสัญญาเช่ามือ 2 ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ วันนี้นะครับผมพาคุณลูกค้ามาเจอกับเจ้าคันนี้เลยนะครับ ที่อยู่ด้านหน้าผมนะครับ ที่อยู่ในสต็อกนะครับ เพียงคันเดียวและสภาพ เรียกว่าเกือบเต็ม 100%เลยครับสำหรับคันนี้มีร่องรอยมานิดหน่อยแต่เรื่องโครงสร้างผมตรวจเช็คแล้ว 100%ครับคันนี้ไม่มีโดนอะไรมาเลยครับที่เข้าถึงโครงสร้างเลย แต่ก่อนจะไปรับชมนะครับยังไงฝากคุณลูกค้าทุกท่าน กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับช่อง BRUNO BED Channel ของผมด้วยนะครับผมเบส RDD Car Center ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมพาไล่เดินดูกับเจ้าคันด้านหน้าผมคันนี้เลยครับเป็น D-Max นะครับ Hilander 3.0 นะครับเกียร์ manual นะครับ ขับ 4 4x4 นะครับปี 2018 นะครับกับราคาค่าตัวแค่ 614,000 บาท เรียนแบบนี้ครับว่าเลขไมล์หลักหมื่นครับคุณลูกค้าฟังไม่ผิดครับเลขไมล์หลักหมื่นเดี๋ยวผมถ่ายให้เห็นเลยครับว่าเลขไมล์หลักหมื่นจริงไหมแล้วก็สภาพโดยรวมสวยจริงไหมเดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยครับ มาครับคุณลูกค้าดูในส่วนของด้านหน้าก่อนเลยนะครับคันนี้จะเป็น 3.0 นะครับ Hilander เกียร์ manual นะครับ 4x4 ปี 18 นะครับด้านหน้านะครับจะเห็นว่าโคมไฟนะครับจะเป็นรูปหน้าโฉมใหม่นะครับผมมาพร้อมกับไฟ daytime และไฟโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกด้านล่างมีมาให้แล้วนะครับแต่ยังคงเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับเรียนแบบนี้ว่าคันนี้สวยมากครับคุณลูกค้าและเป็นเพียงหนึ่งเดียวในสต็อกเลยนะครับเห็นไหมครับสวยจริงๆครับ แล้วไมล์น้อยมากครับคุณลูกค้าไมล์แค่ 40,000 กว่ากิโลครับนี่แล้วคันนี้ได้เป็นแคลิบอยนะครับเลยหัวเก๋งมานิดนึงด้วยนะครับติดมาให้เลยนะครับคุณลูกค้า นี่ครับดูสภาพโดยรวมก่อนเลยนะครับสีสันภายนอกผมให้ประมาณ 85% เลยนะครับคันนี้นะครับยางนะครับจะเป็นปี 18 ครับคุณลูกค้านะครับจะเป็นยางปีติดรถเลยนะครับยางปี 18 ท่านใดถ้าได้ไปแนะนำเลยครับปรับเปลี่ยนยางได้เลยนะครับเพราะว่ายางก็เนื้อเริ่มไปแล้วครับคุณลูกค้าแต่ว่า สิ่งที่ผมเน้นย้ำก็คือเรื่องโครงสร้างนะครับแล้วก็สภาพที่สวยจริงๆนะครับผมจึงกล้านำเสนอเลยสำหรับคันนี้เรื่องยางเนี่ยมันเป็นเรื่อง performance นะครับยังไงคุณลูกค้าได้ไปสมควรปรับเปลี่ยนนะครับทุกๆคันที่เราซื้อจากที่นี่ไปเป็นเรื่องที่ดีครับแต่บางคันฟลุกมาได้ปีใกล้ๆปี 2024 หรือปีตรงปี 2024 เลยก็ถือว่าโชคดีเลยครับแต่คันนี้ได้เป็นปี 2018 เป็นยางติดรถมานะครับกระจกหูช้างนะครับเป็นโครเมียมนะครับปรับพับแบบไฟฟ้าด้วยนะครับคุณลูกค้าและคันนี้นะครับเป็นตัวปี 2018 ที่เป็นเกียร์ manual นะครับ 4x4 ด้วยนะครับร่องรอยที่เห็นนะครับจะมีมาหลักๆเลยที่เห็นเด่นชัดก็จะเป็นที่ซุ้มล้อนะครับด้านซ้ายนะครับตรงนี้ไม่ต้องห่วงครับคุณลูกค้ามันมีอยู่ในใบเคลมนะครับเราเก็บเคลมให้ตามใบเคลมและคันนี้ได้เป็นแคลิบอยมาด้วยครับคุณลูกค้า เดี๋ยวลองดูในส่วนของด้านหลังนิดนึงครับ สวยจริงๆครับคันนี้ผมภูมิใจนำเสนอเลยครับ ไฟท้ายได้เป็นแบบ LED แล้วนะครับคุณลูกค้าเดี๋ยวลองเปิดแคลิบอยให้ดูครับ สวยจริงๆครับคันนี้โช้คตัวแคลิบอยเองยังดีมากเลยนะครับคุณลูกค้า แล้วดูนี่เลยครับโอ้โหความเนียน สวยจริงๆครับ แคลิบอยพร้อมกับ liner นะครับเป็นของ Aeroglass นะครับและตัวนี้นะครับจะได้เป็นกล้องมองหลังมาด้วยนะครับคุณลูกค้าติดมาให้ด้วยนะครับเวลาคุณลูกค้าเข้าเกียร์ R เขาก็จะไปแสดงผลที่หน้าจอภายในห้องโดยสารด้วยนะครับ ลองเปิดให้ดูพื้นกระบะนิดนึง เห็นไหมครับ สวยจริงๆครับแล้วดูน็อตได้เลยครับคุณลูกค้า ไม่มีขยับมาเลยครับเห็นไหมครับ น็อตสวยๆเลยครับโอ้โหเนียนมากครับคันนี้ผมบอกเลยว่าท่านใดหาอีซูซุ 4x4 อยู่คันนี้พลาดไม่ได้เลยครับนี่ดูช่วงล่าง โอ้โหเนียนเนียนใช้คำว่าเนียนเนียนไม่รู้จะเนียนยังไงเลยครับสวยจริงๆครับสำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในห้องเครื่องแล้วก็ภายในห้องโดยสารกันต่อครับว่าสวยจริงไหมเดิมจริงไหมกับเลขไมล์หลักหมื่นของเจ้า ด้านหน้าผมเลยนะครับ Isuzu D-Max Highlander 3.0 MT นะครับเกียร์ธรรมดา 4x4 คันนี้กันไปรับชมกันเลยครับ ลองดูในส่วนของภายในเลยครับคุณลูกค้าภายในจะได้มาเป็นโทนน้ำตาลนะครับลองดูโอ้โหหนังยังแบบเนียนๆอยู่เลยครับคุณลูกค้าไม่ทราบว่าคนที่เขาเช่าไปได้ใช้งานบ้างหรือเปล่านะครับแต่ว่าเนี่ยดูสภาพหนังเบาะนะครับถ้ามีการนั่งมาเนี่ยรอยยับมันจะต้องมีแล้วนะครับแต่นี่แทบจะไม่มีเลยเหมือนกับ คันนี้นะครับที่เช่าไปแทบจะไม่มีคนนั่งหลังเลยนะครับบุหลังคาด้านบนยังสวยมากครับคุณลูกค้าไม่มีแตกไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับตัวเบาะได้เป็นสีน้ำตาลนะครับเป็นน้ำตาลไหมทั้งหมดนะครับในตัวนี้นะครับที่เป็น 4x4 เห็นไหมครับสวยจริงๆครับคุณลูกค้าโอ้โหเนียนจริงๆครับสำหรับคันนี้เดี๋ยวผมให้ดูด้านหน้านิดนึงครับ คันนี้ผมเน้นย้ำเลยครับว่าไม่มีชนหนักมาเลยครับลูกค้านอกจากร่องรอยกระแทกเบาๆหรือรอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆนะครับผมบอกได้เลยเนี่ยดูสีเดิมโรงงานเลยครับคุณลูกค้าเห็นไหมครับ เม็ดอาร์คยังอยู่ครบเลยครับขอบกระบะต่างๆนะครับอยู่ครบเลยนะครับอ่ะแล้วนี่ในส่วนของด้านหน้านะครับเบาะคู่หน้าได้เป็นเบาะปรับแบบไฟฟ้าด้วยนะครับคุณลูกค้าในตัว MT ปี 18 นะครับของ Isuzu Hilander 3.0 นะครับเครื่อง 3,000 นะครับคุณลูกค้า เห็นไหมครับสวยจริงๆครับเดิมเดิมสนิทนะครับแอร์เย็นเจี๊ยบเลย โอ้โหแอร์เย็นเพลงเพราะเลยครับคุณลูกค้าพวงมาลัยนะครับแทบจะไม่มีร่องรอยการใช้เลยนะครับเกียร์เป็นเกียร์ manual นะครับ5 speed นะครับคุณลูกค้าเห็นไหมครับแล้วก็เนี่ยหน้าจอตรงกลางนะครับคอนโซล โอ้โหเนียนๆเลยครับคุณลูกค้า ดูที่แผงมือเปิดฝั่งคนนั่ง สวยมากครับเนียนมากเบาะแทบจะไม่มีร่องรอยการนั่งเลยครับคุณลูกค้า เห็นไหมครับ เนียนจริงๆครับสวยจริงๆสำหรับคันนี้นะครับผมเนี่ยสวยมากเลยครับ ที่มีรอยก็จะเห็นเป็นฝั่งคนขับเนี่ยครับที่มีรอยหน่อย นอกนั้นยังไม่เจอรอยเลยครับคุณลูกค้าและนี่ครับเลขหลักไมล์ เห็นไหมครับ ขออนุญาตปิดแฟลชนิดนึง เห็นไหมครับ 41,634 กิโลเมตรครับคุณลูกค้าสำหรับเลขหลักไมล์คันนี้นะครับท่านใดหาอยู่เรียนเชิญเลยครับกับราคาค่าตัวแค่ 614,000 บาทนะครับใน Hilander 3.0 MT 4x4 นะครับคันนี้เลยปี 2018 ครับเดี๋ยวผมพาไปดูในห้องเครื่องกันต่อ มาครับคุณลูกค้าดูในส่วนของห้องเครื่องก่อนเลยนะครับจะเห็นว่านี่ครับฝากระโปรงนะครับ แผ่นเพจต่างๆนะครับยังคงอยู่ครบนะครับดูสีของฝากระโปรงได้เลยครับคุณลูกค้าสีเดิมๆนะครับ ดูหัวน็อตเห็นไหมครับ ไม่มีขยับเลยครับเดิมๆเนียนๆโรงงานแก้มข้างเป็นยังไงครับ โอ้โหน็อตไม่มีขยับเลยนะครับคุณลูกค้าสีเสมอเท่ากันหมดเลยนะครับเห็นไหมครับ และแผ่นเพจเป็นไงครับนี่แผ่นเพจ mark เดิมโรงงานยังอยู่เลยครับคุณลูกค้าดูคันหน้าได้เลยครับ หัวน็อตไม่มีขยับนะครับ mark โรงงานยังไม่หายไปไหนเลยครับคุณลูกค้า นี่ผมให้ดูน็อตตัวเปิดฝากระโปรงเลยครับยังมีรอย mark จากโรงงานอยู่เลยครับสำหรับคันนี้นะครับผม เห็นไหมครับเนี่ย โอ้โหสวยจริงๆครับคุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะครับ D-Max นะครับ Highlander นะครับปี 18 นะครับเป็นตัว Highlander ด้วยนะแล้วก็ได้เป็น 4x4 ด้วยครับปี 18 กับราคาค่าตัวแค่ 614,000 บาทนะครับผมนี่แล้วดูสภาพเครื่องครับ เครื่องเงียบมากครับคุณลูกค้า สวยจริงๆครับสำหรับคันนี้นะครับเครื่อง 3,000 เดี๋ยวผมลอง test ดึงจุกวัดน้ำมันเครื่องให้ดูเลย โอ้โห ไอแทบจะยังไม่ออกเลยครับแทบจะไม่มีไอออกมาเลยครับคุณลูกค้านี่คือความแน่นความเดิมนะครับของเครื่องเลยที่ผมพยายามแจ้งกับคุณลูกค้าตลอดเลยในพวกเครื่องที่เป็นดีเซลนะครับว่าการดูเนี่ยดูยังไงนะครับดูไม่ยากนะครับแต่ขึ้นอยู่กับว่าทางเซลล์หรือคนที่เขาขายนะครับเขาแนะนำคุณลูกค้าหรือเปล่านะครับแต่สำหรับช่องผมเรียนแจ้งในเรื่องของความเป็นจริงนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมเน้นย้ำและก็นำเสนออยู่ตลอดนะครับท่านใดหาอยู่พลาดไม่ได้เลยครับคันเดียวหนึ่งเดียวในสต็อกเท่านั้นครับคันนี้ โอเคครับคุณลูกค้าเป็นยังไงกันบ้างครับกับการพาเดินดูนะครับความเรียวความเดิมความสวยความเนียนของเจ้า Isuzu นะครับ Hilander 3.0 นะครับ MT ปี 2018 กับราคาค่าตัวแค่ 614,000 บาท เลขไมล์แค่ 40,000 กว่ากิโลครับคุณลูกค้าเรียนแบบนี้ครับว่าท่านใดหาอยู่พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับ เป็นไงครับท่านใดหาอยู่พลาดไม่ได้เลยนะครับเรียนกันแบบนี้เลยว่าพลาดแล้วพลาดเลยนะครับคันนี้เพียงหนึ่งเดียวในสต็อกเท่านั้นนะครับกับเจ้า Isuzu Hilander 3.0 นะครับ MT 4x4 นะครับปี 2018 ราคาค่าตัวเน้นย้ำอีกทีครับ 614,000 บาทครับ โอเคครับคุณลูกค้าสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขออนุญาตจบคลิปการรีวิวเจ้า Isuzu ในสต็อกเพียงหนึ่งเดียวคันเดียวสภาพแบบนี้คันเดียวนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาติดตามกันนะครับว่าผมจะพาไปเจอกับรุ่นไหนตัวไหนในสต็อกของเราอีกนะครับที่ในโกดัง ที่บางนาหรือที่บางพลีหรือที่แสมขาวอีกนะครับเดี๋ยวผมมีมาอัปเดตยังไงฝากกดติดตามไว้ครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับแล้วก็รถที่คัดสภาพมาแล้วสำหรับคุณลูกค้าเลยนะครับเน้นย้ำอีกทีเลยครับของเราคือ RDD นะครับ Car Center นะครับ บริษัทจำหน่ายรถหมดสัญญาเช่ามือ 2 ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับแล้วก็ฝากช่อง BRUNO BED Channel ไว้ด้วยนะครับเพื่อ ไม่ให้พลาดคลิปดีๆนะครับแล้วก็การนำเสนอรถเร็วๆเดิมๆนะครับที่ผมนำเสนอให้กับคุณลูกค้าอย่างเป็นประจำนะครับสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตขอตัวลาอัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ
I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it instead.